สิ่งที่คิดคือไม่มีคลื่นค่ะว่างแล้วไม่มีคลื่น อันนี้ชัดบ่เนาะ ต้องก็ไปซื้อใหม่ ปลูกต้นไม้ เอ้าหรือว่าหันหน้ามาหาเจ้าของแล้ว มาทางนี้ค่ะ อยากนั่งกินอยากนั่งเล่น อยู่ขอบคันแท่ กับต้น สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ สิ่งที่ แล้วนี่ ใครคะนี่ ไปปลูกต้นไม้แล้วถ้าไม่ได้อะ เอาก็จะไม่ขยับอีกละเอามันอยู่ตรงนั้นล่ะ ต้องก็ไปซื้อใหม่ ปลูกต้นไม้ เอ้าหรือว่าหันหน้ามาหาเจ้าของแล้ว มาทางนี้ค่ะ ก็เห็นยาง ขึ้นกับบ่มี ก็จะขึ้นเตือนตลอดว่าขึ้นไม่มี ก็จะขึ้นเตือนว่า ไม่รู้ทำอะไร เขาทำอะไรของเขาน่ะ ที่เขากำหนดมาให้เราทำ เพราะฉะนั้นขออนุญาตด้วยค่ะ ส่งไปข้างหน้าเขา สิ่งที่ได้กับสิ่งที่คิดคนละอย่างกันเลย สิ่งที่คิดคืออยากนั่งชิวๆอยู่ ก็ ไปมาไปคนเก่งคนเก่งลืมบอกก็จะมาถ่าย วิดีโอตรงนี้นะข้างๆดิสตรงเนี้ยขึ้นได้นะลูกเนาะ เขาทำอะไรของเขาน่ะ ที่เขากำหนดมาให้เราทำ เพราะฉะนั้นขออนุญาตด้วยค่ะ ส่งไปข้างหน้าเขา อะไรที่แบบ เป็นการเรียนรู้แบบใหม่เอาลองเบิ่งด้วยค่ะ คันมันเฮียลงนี่ก็คือลงนี่ โอ้ขอโทษลูกขอโทษ ขอโทษขอโทษโอ้ขอโทษ เอาก็ ลืมเรียกเนาะ ต้องก็ไปซื้อใหม่ ปลูกต้นไม้ เอ้าหรือว่าหันหน้ามาหาเจ้าของแล้ว มาทางนี้ค่ะ ต้นไม้มันไม่เป็นอย่างที่คิด <laughs> ยากยาก10 รอบแล้วค่ะเนี่ย จักที่ว่าที่ได้กับสิ่งที่คิดคือเพื่อนว่าล่ะ ในหน้าเลยเดี๋ยวนี้ ตกลงไปในหน้าเลยในน้ำ ไปแล้ว ไป คือขันนังช่วงบะไรกับยางเลย สิ่งที่ได้กับสิ่งที่คิดคนละอย่างกันเลย สิ่งที่คิดคืออยากนั่งชิวๆอยู่อั่น ก็ คือขันนั่งช่วงบ่ได้ก็ย่างเลย แล้วนี่ ใครคะนี่ มันก็ไปซื้อใหม่ เราปลูกต้นไม้ เอ้านึกว่าหันหน้ามาหาเจ้าของแล้ว มาทางนี้ค่ะ ว่าสินั่งขอบคันแท่หน้า แล้วก็จะไล่สด ดอกไม้เขานะโอ้บ่ธรรมดาเด้อค่ะยา ก็เห็นยัง โอ้ขอโทษลูกขอโทษ ขอโทษขอโทษโอ้ขอโทษ เขาก็ ลืมเรียกเนาะ ก็เห็นยัง กำลังรับชมเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย เอ้ยเราก็จะ ค่ะ ก็จะพยายามต่อไปเพราะว่า บ่ คนรักมา นี่คนเก่งอ่ะ คนเก่งลืมบอกก็จะมาถ่าย วิดีโอตรงนี้นะข้างๆดิกตรงเนี้ยขึ้นได้นะลูกเนาะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ สิ่งที่ สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ สิ่งที่ ค่ะ ก็จะพยายามต่อไปเพราะว่า ไม่รู้ทำอะไร เขาทำอะไรของเขาน่ะ ไปคนเก่งคนเก่งลืมบอกก็จะมาถ่าย วิดีโอตรงนี้นะข้างๆดิกตรงเนี้ยขึ้นได้นะลูกเนาะ อะไรที่แบบ เป็นการเรียนรู้แบบใหม่เอาลองเบิ่งด้วยค่ะ คันแม่นเฮียลงนี่ก็คือลงนี่ ชัดบ่ลูกบอกคุณครูอ้อยแน่นี่ ผมอยู่คันแท้พะนะ ชัดบ่ลูกบอกคุณครูอ้อยแน่นี่ ผมอยู่คันแท้พะนะ อาจจะ ขึ้นอาจจะอยู่ตรงนั้นค่ะตรงอื่นนะไม่ได้มีตรงนั้น มีหมองหันค่ะที่ใดมีไผ่แน่นอนมา คืออย่างน้อย บอก คนรักหมา ขึ้นดีไหมคะ ค่ะ ก็จะพยายามต่อไปเพราะว่า อะไรที่แบบ เป็นการเรียนรู้แบบใหม่เอาลองเบิ่งด้วยค่ะ คันแม่นเฮียลงนี่ก็คือ ลงนี่ โอ้ สิ่งที่คิดคือไม่มีขึ้น ค่ะว่างแล้วไม่มีขึ้น อันนี้ชัดบ่เนาะ แสดงว่ามีโอกาสมีฝน คือเก่า ต้องก็ไปซื้อใหม่ ปลูกต้นไม้ เอ้าหรือว่าหันหน้ามาหาเจ้าของแล้ว มาทางนี้ค่ะ สิ่งที่ได้กับสิ่งที่คิดคนละอย่างกันเลย สิ่งที่คิดคืออยากนั่งชิวๆอยู่ ก็ ไปปลูกต้นไม้แล้วถ้าไม่ได้อะ เราก็จะไม่ขยับอีกละเอามันอยู่ตรงนั้นล่ะ ต้องในหน้าเลยเดี๋ยวนี้ ตกลงไปในหน้าเลยในน้ำ ต้องก็ไปซื้อใหม่ ปลูกต้นไม้ เอ้าหรือว่าหันหน้ามาหาเจ้าของแล้ว มาทางนี้ค่ะ ไม่รู้ทำอะไร เขาทำอะไรของเขาน่ะ อาจจะ ขึ้นอาจจะอยู่ตรงนั้นค่ะตรงอื่นนะไม่ได้มีตรงนั้น มีหมองหันค่ะที่ใดมีไผ่แน่นอนมา แล้วนี่ ใครคะนี่ ว่าสินั่งขอบคันแท่หน้า แล้วก็จะไล่สด ดอกไม้เขานะโอ้บ่ธรรมดาเด้อค่ะยาก อาจจะ ขึ้นอาจจะอยู่ตรงนั้นค่ะ ตรงอื่นนะไม่ได้ มีตรงนั้น มีหมองหันค่ะที่ใดมีไผ่แน่นอนมา อยากนั่งกิน อยากนั่งเล่น อยู่ขอบคันแท่ กับต้น สวัสดีคุณ